สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนล นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ใส่ เห็ดผึ้งขมพี่น้อง นี่ก็ เครื่องแกงเนาะผักครับ ก็มี ชะอมนะครับ ผักสะเงงนาพี่น้อง แล้วก็ใบแมงลักเนาะ ขอติดตามดูนะครับ ตำข้าวเบียร์ก็ได้พี่น้องเด้อ ก่อนอื่นต้องตำข้าวเบียร์ก่อนนะครับ ก็ละเอียดแล้วนะครับ นี่ก็น้ำยานางเทลงไปครับ น้ำยานางก็คั้นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คนๆครับ เทใส่หม้อเลยพี่น้อง หม้อนี้เตรียมหน่อไม้ไว้แล้ว เพราะว่าหน่อไม้ก็ต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณ เอฟ ซี เทลงไปเลยครับ ค่อยเอาน้ำเติมอีกทีนะครับ น้ำยานางก็คั้นไว้ก็เขียวเลยนะ นี่ก็ค่อยเอาน้ำเติมอีกทีนึง ใส่น้ำยานางอีกหน่อยนึง นี่เราก็จะไปตั้งไฟเนาะพี่น้อง เราก็จะไปทำการตั้งไฟนะครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เริ่มเดือดแล้วเราพยายามคนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ตัวเบียร์มันติดติดหม้อพี่น้อง คนเรื่อยๆพี่น้องเลย นี่ก็ ปรุงเลยครับ น้ำปลาร้าลงไปเลย ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ ก็เอาเห็ดลงไปเลยครับ โอ้เห็ดเยอะมากนะครับนี่ บ่มีบวบพี่น้องเอ้ยมัน ก็ไม่เป็นไรครับแกงใส่เห็ดขมนี่แหละโอ้ เยอะมากนะครับนี่ กลิ่นเริ่มออกแล้วพี่น้อง เพราะว่ากลิ่นปลาร้าเนาะ ปลาร้าสุกนะครับ ปลาร้าเราก็ต้มมาเรียบร้อยแล้ว ได้พี่น้องรส ไม่ปรุงรส เห็ดแล้วก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็แค่เอามาใส่แล้วก็กินได้ โอ้เยอะมากเลย เราก็จะทำนิดเดียวนะครับเนี่ยแล้วก็ ทำเผื่อคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ นี่มาเด้อคุณ เอฟ ซี เด้อ กินแกงหน่อไม้ นำกันแซ่บๆ แกงใส่เห็ดผึ้งขมพี่น้องเลย เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ผักเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะ ลูกโดดกับบ่มีพี่น้องเลยเหมือน น้ำยานางข้นมากเลยนะครับคุณ เอฟ ซี เหนียวเลย แซ่บๆรสชาติได้นะครับรออีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่ผัก ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะ แกงแบบบ้านๆพี่น้อง อืม ยังไงครับหน้าตาน่ากินไหมครับคุณ เอฟ ซี แกงแบบบ้านๆเลยพี่น้องเด้อหน่อไม้อาหารพื้นบ้านเรา นี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ เราก็ใส่ผักไปเลยนะครับ อืมใส่พร้อมกันเลยพี่น้องผัก นี่ผักสังแงง ผักสังแงงนาพี่น้อง ใบแมงลัก ชะอมนะครับ อืม กลิ่นหอมเลยพี่น้องเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับคุณ เอฟ ซี นี่พี่น้อง หน้าตาน่ากินไหมครับ ก็ปิดไฟแล้วครับก็พร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับตัก ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับคุณ เอฟ ซี เป็นไงครับหน้าตาน่ากินไหม หน้าตาน่ากินบ่พี่น้อง ก็ตักใส่ถ้วยเลยครับ ข้าวเลย ร้อนๆพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อคุณ เอฟ ซี เด้อกินข้าวแกงหน่อไม้แซ่บๆมา ใส่เห็ดผึ้งขมนะครับเห็ดยูคาเลยพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นเห็ดยูคาเนาะ มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน แซ่บๆแกงหน่อไม้นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร Channel ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ